ตอนที่ หกสิบห้า ป่าสันทรายสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนเฑียรยา เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศราลัตการัน
และดิฉันดวงสุดานุ้ยสุภาพ นักวิจัยท้องถิ่นจากชุมชนบ้านเฑียรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี มาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะ เรายังคงอยู่กับเรื่องราวที่น่าสนใจของคนจากชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ค่ะ เรื่องราวของผู้คนจากชุมชนคุณดวงสุดาค่ะ คุณผู้ฟังคะ หลายตอนที่ผ่านมานะคะ คุณดวงสุดาได้พูดไปแล้วนะคะว่าชุมชนบ้านเฑียรยา มีป่าสันทรายที่หล่อเลี้ยงผู้คนในชุมชนมาช้านาน ป่าซึ่งเปรียบได้กับเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนในหมู่บ้านค่ะ
คุณผู้ฟังคะ มาวันนี้เราจะพูดคุยเพื่อให้คุณผู้ฟังทราบว่าใครบ้างนะคะ ที่ได้รับประโยชน์จากทรัพยากรที่ได้จากป่าสันทรายค่ะ
ค่ะ ก็จากที่คุณดวงสุดาได้เคยพูดผ่านไปนะคะว่าป่าสันทรายนะคะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็อาชีพที่เกิดจากความอุดมสมบูรณ์ของป่าสันทรายนี่ก็มีมากเชียวนะคะคุณผู้ฟัง
ใช่ค่ะ ป่าสันทรายได้สร้างอาชีพให้คนในชุมชนอย่างมากมายนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ อย่างเช่นการทำน้ำตาลแว่นนะคะ เป็นอาชีพที่มีมาช้านานค่ะ ต้องเสี่ยงหน่อยแต่ก็รายได้ดีนะคะ
เสียงยังไงคะ
คือต้องขึ้นต้นตาลที่สูงมากค่ะ
อืมค่ะ
แต่อาชีพนี้ก็สืบทอดกันมาช้านานมากแล้วค่ะ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีอาชีพนี้อยู่นะคะ
ค่ะ
อาชีพอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการเฉาะยางนาค่ะ ยางนาเป็นต้นไม้ที่มีในป่าสันทรายเป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็จะขึ้นเฉพาะป่าสันทรายเท่านั้นค่ะ ลักษณะพิเศษของไม้ต้นนี้นะคะ คือน้ำยางที่ข้นเหนียวมากค่ะ มันต่างจากยางพารา น้ำยางพาราจะเหลวกว่า
ค่ะ
แต่ยางนาเนี่ยยางมันจะข้นมาก เป็นส่วนผสมของการใช้ลาเรือรั่วอย่างเงี้ยไปรวมกับส่วนผสมอื่นๆ ใช้ยาเรือที่รั่วค่ะ
แล้วมีอาชีพอะไรอีกคะ
อีกอาชีพหนึ่งก็คือเก็บผักป่าค่ะ เป็นผักที่ขึ้นอยู่เฉพาะในป่าสันทราย เช่นผักหวานป่าหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าผักไหมนะคะ ใบชะมวง ยอดอวม แล้วก็ยอดแซะ ยอดเลียบค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราไปฟังคุณย่าของดวงกันนะคะ ซึ่งในอดีตคุณย่าเป็นผู้เก็บผักป่ามาขายในเมืองด้วยค่ะ อยากให้อยากพูดถึงอาชีพเก็บผักป่าที่อยากพาไปขายในลาดในเมืองนะที่อยากเคยทำในอดีตให้ฟังน้อยค่ะว่ามีผักอะไรบ้างที่อยากเอาไปขายในเมืองนั้น
หนึ่งหยดม่วงห้าหมัดในอดีตนี้อย่าได้ลูกมาลูกใหญ่เลยนะเก็บผักขายนะอยู่ได้แหละลูกออกไปช่วยเก็บเลยแล้วพาลูกออกไปลาผักว่าผักนั้นผักกินได้ผักกินดิบได้กินสุกได้นะต้องสอนลูกสองผักหวานป่าสามหยดอวมสี่หยดติ้งทวดห้าหยดเซ ถึงหยดอีก
แล้วผักอะไรคะที่ขายดีมากค่ะที่ยาเคยเก็บมา
ขายดีทุกอย่างยิงยอดเรียบยิงดีผ้าไปเต่าใดก็มดร้อยหมัดก็มดสองร้อยหมัดก็มดเพราะมีคนเรือเขาข่าวหลับสื่อพ่อเอาลงมาถึงตานี่นะมะแต่สมัยก่อนเขาไม่ได้แย่งขายกันทีน่ะมาถึงคนเรือก็เอาเม็ดพักในผ้าแบบขี้เข่งขี้เข่งก็มดไม่เหลือยานี่หลับสื่อด้วยพอเห็นถ่าไม่ไว้เลยเองเอาไม่ทันเดี๋ยวคนเดียวนะต้องไปบอกให้คนชาวบ้านเก็บ
แล้วรายได้จากการขายผักนี้ต่อวันนี่ดีไหมคะยาย
ได้ดีทุกอย่างแต่เรารับซื้อนั้นสี่หมัดบาทหรือสามหมัดบาทห้าหมัดบาทอะไรแหละแต่พักให้เขาทำมาขายนั่นนะให้เขามาขายยานี้ยารับซื้อเป็นแม่ค้าของกลางในหมู่บ้านเทียนยาเพราะแม่เครือนี้ซื้อทุกอย่าง
แล้วผักนี้ออกไปขายทุกวันใช่ไหมคะยาย
ขายทุกวันเลยเพราะว่าชาวบ้านในในหมู่บ้านเขาเก็บมาให้ทุกวันเลยเขาต้องไปหามาบัวบกผักน้ำผักลินผักลินปีท้ายบัวฉันจ่ายรถรุ่นในชีวิตของยามาถึงขนาดนี้รถรุ่นสี่คัน
คุณผู้ฟังคะนั่นก็เป็นเสียงคุณย่าของดวงนะคะนอกจากย่าจะเก็บผักเพื่อไปขายเองแล้วนะคะก็ยังให้คนในชุมชนเก็บผักเพื่อมาให้ท่านไปขายในตลาดในเมืองด้วยค่ะเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชนค่ะเราไปฟังอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่สร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับคนในชุมชนค่ะคือการทำน้ำตาลแว่นทำกันหลายครอบครัวค่ะน้ำตาลแว่นเป็นวัตถุดิบมาจากต้นตาลที่ขึ้นอยู่ทั่วไปในหมู่บ้านนะคะเราไปฟังเสียงของครอบครัวหนึ่งกันค่ะที่ประกอบอาชีพการทำน้ำตาลแว่นว่ารายได้ดีไหมมีขั้นตอนการทำอย่างไรค่ะ
ขั้นแรกก็เอาแปรปลากลับมาจากต้นใช่ไหมก็เทใส่กระทะแล้วก็ก่อไฟต้มให้เดือดต้มสักประมาณสักสี่ชั่วโมงก็จะได้เป็นน้ำตาลก็เคี่ยวให้แห้งก็ใส่แว่น
แล้วกะนี่เป็นคนทำในขั้นตอนไหนคะ
ตักใส่แว่นเคี่ยวไปเคี่ยวก็กะทำแว่นมานั่นแว่นที่ว่ากลมๆค่ะค่ะ
แบบพิมพ์ใช่ไหมคะ
แล้วเริ่มทำตั้งแต่กี่โมงคะ
ประมาณสิบโมงเอาไปกลับจากขึ้นแล้วก็ต้มประมาณสี่ชั่วโมงนั่นแหละเสร็จ
ทำทุกวันไหมคะ
ตอนนี้น้ำตาลไม่เยอะน้ำมันไม่ค่อยเยอะสองวันต้มทีหนึ่ง
เอาไปขายที่ไหนคะ
ขายที่ภูมิไปส่งบ้านแม่ค้าไง
แล้วที่ว่าบอกว่าน้ำตาลไม่ค่อยเยอะเนี่ยเป็นเพราะฤดูกาลหรือว่า
ฤดูกาล
แล้วช่วงเดือนไหนคะน้ำตาลเยอะ
เดือนเมษาหน้าร้อน
แล้วต้นตาลที่กะไปเอานี่เป็นดินของกะไหมหรือว่าเป็นต้นตาลของ
ของคนอื่นเช่าเขาเช่าเขาเช่าคือเป็นน้ำตาลไงว่าต้นหนึ่งนั้นเขาจะเอาน้ำตาลเหลวใช่ไหมต้องให้สองลิตรต่อปีแล้วก็ต้นสองลิตร
แล้วเช่ากี่เจ้าคะกี่รายที่เราเช่าคะ
อีกสามราย ทำงานน้ำตาลนี่เหนื่อยนะ ไปหาไม้ฟืนอะไรเหนื่อยแต่ว่าสบายใจ งานของเรารายได้ก็ดีเหมือนกันทำน้ำตาลนี่สองคนกับอาเบนะวันหนึ่งได้ห้าร้อยสี่ร้อยถ้าทำงานโรงงานได้สี่ร้อยบาทกับอาเบอาเบสองร้อยกว่าใช่ไหมจ่ายค่าเลี้ยงลูกอีกค่านมลูกใส่น้ำมันลูกไปทำงานตัววันนั้นก็ประมาณสองร้อยเหมือนกัน
แสดงว่าการทำงานอยู่กับบ้านใช้ทรัพยากรใน
ค่ะ
ชุมชนนี่ก็คือ
ในชุมชน
มันลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ขึ้นมาใช่ไหม คุณผู้ฟังคะ มีอีกอาชีพหนึ่งที่ทำกันมายาวนานเหมือนกันค่ะ อาชีพเฉาะยางนาค่ะ คุณเจเยาะดามะอาสาสมัครในชุมชนและเป็นนักวิจัยกำปงด้วยนะคะ มาช่วยสัมภาษณ์คุณกอยะดามินะคะ ผู้ที่ประกอบอาชีพเฉาะยางนาเป็นภาษามาลายู
Suyah ning takir ama ning mari lama ano dah.
Puluh tahun boleh kali.
Boleh apa sehari-sehari?
Dua kilo kali.
Sehari.
Hmm, sikit ya.
Hmm.
Hmm.
Baru dua kilo ni boleh apa kot duit?
Lah ni tiga puluh kok.
Hmm, ada boleh enam puluh kok. Takir apa je? Cak pukul apa siapa pukul apa takir?
Kecil lebih ni.
Nak ui boleh buat takir dama ni wasa penga payah rok.
Payah je kerah takir.
Hmm.
Kena pakai kain banyak lah.
Ah.
Sikit-sikit tak masuk dah.
Hmm. Mula-mula nak takir tu buat bek ano lu nak boleh jadi menyok kuing boh lem melong nak boleh tu tu buat bek no mula-mula tu. Ha.
Takir biar tubik tu, tubik sia tu, kau tu, tak itu esok tubik.
Ha, betul. Ha. Betul melong yo apa tu?
Bek penibung dia.
Ha.
Hmm, penibung tu lah. Buat buat meleng yo.
Buat diri lako.
Hmm, buat diri lah. Hmm.
Teh rok.
Letih, letih dah matang lah.
Oh, nak buat rok buat ke siapa bek no.
Nak buat homo, kau nak makan tu ya.
Ha, bujo ke mari jual beli rumah nah.
Kau kau orang ambil kau kau tak pergi jamu.
Mula ada orang hari beli dah. Ha.
Hmm, kau dulu ada orang mari beli.
Lepas tu sabit po ya dak masuk hari beli.
Tak tahu kau lah.
แสดงว่าผู้หญิงต้องเริ่มตั้งแต่เจาะ
Ha. Hmm. เก็บขี้ยางใส่ขี้ยางลงเมลงนั้นไปแล้วก็ต้องพาไปขายในตัวเมืองเหนื่อยกว่าจะได้เงินมาเหนื่อยกว่ากรีดยาง
เก็บ คุณผู้ฟังคะ คุณกอยะทำอาชีพเฉาะยางนามาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ในแต่ละวันนั้นนะคะ ก็ได้น้ำยางประมาณสองกิโลกรัม ขายได้กิโลกรัมละสามสิบบาท คุณกอยะบอกว่ากว่าจะได้น้ำยางมาเหนื่อยมากค่ะ เพราะต้นยางนาแข็งต้องใช้แรงมาก ก่อนที่จะได้น้ำยางต้องเฉาะเนื้อไม้ เพื่อให้น้ำยางไหลออกมา และทิ้งไว้หนึ่งคืนถึงจะไปเก็บน้ำยางได้ค่ะ คุณกอยะเฉาะยางนาสองวันครั้งค่ะ ไม่เหมือนกับการกรีดยางที่ไปกรีดได้ทุกวันค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ฟังคะ การที่เราทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ป่าให้อุดมสมบูรณ์ ป่าก็จะเปรียบเสมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตคืนคุณประโยชน์ให้คนในชุมชนไม่มีวันหมดสิ้นค่ะ
ค่ะ ป่าที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังก็จะสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นแก่คนในชุมชนค่ะ คุณผู้ฟังคะในตอนต่อไปนะคะ คุณดวงสุดาจะได้พูดถึงเรื่องของบทบาทของผู้หญิงกับการพึ่งพาทรัพยากรจากป่าสันทรายค่ะ ติดตามรับฟังให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการันและคุณดวงสุดานุ้ยสุภาพ นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้